เอาเลยครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับผมเข้าสู่เกม Roblox นะครับผมก็ เป็นเกมที่มีความหลากหลายนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับผม ใน map ที่มีชื่อว่า blox fruit นะครับผม ก็จะเล่นให้ดูครับผม เกมนี้ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะ blox fruit เป็นเกมประเภทไหนเป็นเกมที่มาจากอะไรนะเป็นเกมมาจากการ์ตูนอนิเมะ วันพีซนะครับผมเป็นการอ้างอิงนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมส่วนตัวผมก็ชอบอยู่ในระระดับหนึ่งดีกว่านะครับผม อืมเดี๋ยวไปดูทีละเกมทีละเกมทีละ map ทีละ map ไปเลยนะครับผมแต่วันนี้นะผม ด้วยเกมตัวนี้มันจะมีการฟาร์มนะครับผมใน อ่า ตัวเกมนะตัวตัว map ของเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นการฟาร์มนะครับผมเป็นส่วนใหญ่เนาะ ฟาร์มผจญภัยนะครับผมไปผจญภัยในเกาะต่างๆนะครับผมแบบโจรสลัดเลยนะครับผม เราก็สามารถเลือกได้เนาะ เกมรู้สึกว่าแบบนี้มันก็มานานพอสมควรแล้วล่ะครับผมแต่ตัวผมเองนะครับเพิ่งมาจับเกม Roblox นะก็ต้องก็บอกเลยครับผมว่าสนุกพอสมควรนะไหมดูดิดูดิ เห็นไหมพุ่งกันได้เอาสุดยอดเลยนะนี่ก็มีศัตรูนะผมเรามาดูศัตรูนะผมแต่ในคลิปนี้นะมีความพิเศษนิดนึงผมจะ อ่าแปลงร่างเป็นมังกรให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมก็จะมี การ information ให้ดูนะผมมันมี skill ให้เราเลือกนะอย่างเช่น ในวันพีซนะเราจะมีผลผลไม้ปีศาจนะครับผม พวกผลไม้ปีศาจเราก็สามารถกินพวกผลไม้เนี่ยเพิ่ม พลังมันเป็นการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของพลังเราไปได้นะครับผมปกติเราจะแบบว่าโจมตีปกติใช่ไหมอันนี้สมมติตัวนี้เป็นหมัดใช่ไหมครับผมนี่อย่างเงี้ยเราตีใช่ไหมครับผมในตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับผม แต่เราต้องฟาร์มเก็บ ซื้อนู่นซื้อนี่ไปนะผมจะมีการบอกไปเรื่อยๆนะไม่เข้าใจก็ถามเอานะผม คราวนี้พอเรามีพวกของต่างๆนะผมพวกดาบอะไรอย่างงี้นะผม เราก็จะมีตรงนี้ครับผมเขาเรียกว่า blox fruit นะครับผม ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นตัว บ่งบอกพลังนะครับผมว่าเรากินผลไม้ปีศาจอะไรไปนะครับผมแล้วก็มีเผ่าให้เราเลือกด้วยนะครับผมซึ่งมันจะหลากหลายเลยนะความแฟนตาซีของเกมนี้นะผม แต่มันก็ต้องเล่นกับเพื่อนนะมันถึงจะสนุกนะครับผม โอเคครับผม พอเรามาเล่นถึงตรงนี้นะเราก็จะมาดูกันว่า skill ของ Dragon นะครับผมเราเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าไคโดนะครับผม นะผลไม้ตัวนี้นะเป็นชื่อ Dragon ใช่ไหมครับผมนี่ Dragon นะครับผม เป็นผลไม้ปีศาจที่ไคโดใช้นะเป็น อะไรนะจำชื่อไม่ได้ <laughs> โซออนหรืออะไรสักอย่างนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจนะส่วนตัวผมไม่ได้ดูวันพีซนะผมแต่ว่าเล่นเกมแล้วมันสนุกดีจึงเอามาเล่นนะผม โอเค คราวนี้นะผมเรามาดูที่ skill ที่หนึ่งนะผมเราจะมาสู้กับมอนนะผม อันนี้เป็นดาบเนาะมีอะไร ดาบนะครับผมดาบปุ๊บเราจะปล่อยเป็นฮาคิได้ครับผมนี่ฮาคิครับผมใส่ดาบก็ได้ ฮาคิเฉยๆก็ได้ครับผมได้หมดเลยนะครับ บางบางผลนะบางผลก็จะมีอาวุธให้ด้วยครับแต่ผล dragon นะผมมังกรตัวผลมังกรเนี่ยจะไม่มีอาวุธให้นะครับผมแล้วก็ไม่มีตีนะครับเราจำเป็นต้องมีพวกเนี่ยหมัดตีอย่างเดียวนะครับผมหมัดใส่ฮาคิตีเลยนะครับผม นี่ครับผมตีเข้าลึกๆอืม และผลบางประเภทนะพวกผลที่เป็นธรรมชาติเป็น natural เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันจะมี skill ในการโจมตี เอ้ยป้องกันนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมก็คือมี skill ในการป้องกันนะหมายความว่าตีไม่เข้าถ้าเลเวลเกินกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะเราเลเวลมากกว่าพวกศัตรูหรือว่า พวก monster อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะตีไม่เข้าเรานะครับผมแต่อันนี้มันสายที่ไว้แปลงร่างนะผมมันก็ ยังว่าแล้วครับผมเห็นไหมดูดิ ตรงนี้นี่หมัดมังกรนะผม ก็จะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าไงดีอะพวกสายเนี่ยครับผมที่มันแปลงร่างเป็นมังกรเป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มี skill อ่าเขาเรียกว่าในการป้องกันเนาะพลังป้องกันไม่มีครับ ตีเข้าได้สบายๆเลยครับตีเราคือบางมากเลยตอนนี้ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะอ่าใช้ skill ที่หนึ่งให้ดูนะครับผม skill ที่หนึ่งเราจะพ่นไฟครับผม อ่าเป็นการปล่อยลูกไฟออกไปนะผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับผม ปึ๊บนี่ไม่รู้แบบในความหมายก็คือแบบ มันพ่นรูปลักษณ์ยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ยเรากดตีไม่ได้นะผมผมคลิกตีเราตีไม่ได้นะผม มีมีหน้าที่ในการปล่อย skill อย่างเดียวนะครับ skill ต่อไปปึ๊บลากมานี่เรียบร้อยครับผมอลังการงานสร้าง skill ต่อไปนะผมเป็น skill Fire Shower นะครับผม Fire Shower นี่กด C นะครับผมเนี่ยให้เราวนๆๆปุ๊บ สุดยอด ตายคาที่เลยครับผมเป็น skill ที่ใช้ในการฟาร์มได้ดีมากๆเลยนะครับ โอ้โหสนุกสนุกเลย ส่วนตรงนี้มันจะมีมันจะมีตัว skill พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือ อ่ามันจะมี skill ของธาตุแสงนะครับผมแล้วก็มี skill ของมังกรนะที่ใช้ในการบินเนาะแล้วก็มีอีกหลากหลายเนาะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันอีกแล้วกันนะครับผม ตัวมังกรนะมี skill ในการกด F ท่านผู้ชมเห็นไหมครับถ้าเรากด F นะครับผมเราจะ บินได้นะครับผม ดูนะ ผมจะกด F ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมเอ่อตรงนี้ปุ๊บบินแล้วครับผมบินไปแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเอา เอาอันนี้ออกก่อน เนี่ยพอเราบินเราก็ตกลงมาอย่างนี้ครับผม <laughs> บินได้นะครับนี่บินให้ดูครับผม บินขึ้นฟ้าบินลงลงล่างได้หมดนะครับผม ถ้าเรากดค้างไว้นะครับมันจะบินไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราปล่อยก็คือเราจบแค่นั้นนะครับปุ๊บนี่มันจะ cooldown skill นะครับผม โอ้ยบินแบบเท่ปีกก็สวยนะเออใช้ได้นะครับผม คราวนี้เราก็มาดูกันที่ skill ultimate skill กันดีกว่านะครับ ultimate skill ของตัวนี้ก็อย่างว่านะครับผมไคโดเขาแปลงร่างได้เราก็ย่อมแปลงร่างได้เหมือนกันนะครับผม Transformation นะครับเป็นการแปลงร่างนะครับผม skill นี้นะ อ่ะลองดูเลยครับผม แปลงร่างแล้ว สุดยอดเลยครับผม บัดนี้ข้าได้กลายเป็นเจ้าแห่งมังกรแล้วนะครับ นี่ นะครับผมเมืองกลายเป็นเมืองเล็กๆไปเลยนะครับผมเมื่อเจอมังกรนะครับผมตัวสีแดงเอ๊ะแต่ว่าในหนังมันตัวสีอะไรวะ <laughs> เอาครับผม นี่ก็เป็นตัวมังกรนะครับผมเราทำลายได้หมดเลยนะ skill หนึ่ง สอง สามนะครับผมตัว Z X แล้วก็ตัวนี้ครับผม คือใช้ได้หมดนะผมแล้วเวลาแปลงร่างมันมีระยะเวลาด้วยนะผม เนี่ยเห็นไหมเราเป็นมังกรยักษ์ครับผมตอนนี้คือเราล่องไปหมดแล้ว เวลานะก็คือ Fury Meter นะครับผม Meter ตรงนี้ก็เป็นเวลาในการแปลงร่างนะครับผมมันจะจำกัดเนาะถ้าเราแปลงร่างตลอดเวลามันก็โอเวอร์เกินไปแล้วก็โกงเกินไปนะครับ คราวนี้ผมจะฟาร์มให้ดูครับผม skill ที่หนึ่งนะครับผม กดใช้ได้ไหมปึ๊บนี่ครับผมเราเล็ง แล้วก็ยิงเข้าไปครับผม นี่ไหมเป็นไงมังกรนะผมโคตรแรงเลยโคตรแรงเลยครับผม นี่ครับ ปุ้มโอ้โหพื้นแตกครับผมพื้นแตกเลยนะผม skill ต่อไปเป็น Fire Fire Shower นะครับผม ก็ เรียบร้อยครับผมปอมทำลายพื้นโลกครับผม รุนแรงจัดเลยครับผม ปุ๊บแล้วเราก็หมดครับผม <laughs> หมดแล้วนะครับผม แย่แล้วนะครับผมแย่แล้ว ปุ๊บนี่เดี๋ยวผมก็ใช้อุปกรณ์ในการแปลงร่าง ปุ๊บ ฟัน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 ครับผมฟันฟัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันตีมันตีเราเข้าเห็นไหมครับผมดูเลือดดิเห็นไหม คือเราเป็นสายสายตัวเนี้ยมันจะตีเข้านะครับผมอันนี้ดาบเรนโกคุนะครับผมมาจากดาไอ Demon Demon Slayer นะครับผม คนละเรื่องเนาะ <laughs> เอาหมัดไปกินเฮ้ย อีอีอีเป็นยังไงเรา หมัดของเราขนาดนี้เชียวนะครับผม อ่าโอเค เฮ้ยมันหายมันมีอยู่ตัวหนึ่งไม่เหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่หมัดนี้ครับผม <laughs> Dragon Flame หมัด Dragon Flame นะผมคือผมใช้แต่เซตมังกรหมดเลยนะผม ใช้หมัดก็หมัดมังกรนะโอ้โห แปลงร่างก็แปลงร่างเป็นมังกรนะผม เฮ้ยมันยังมันยังเหลือใช่ไหมมันยังเหลือเดี๋ยวเดี๋ยวผม ต้องใส่ skill นี้ไว้ก่อนนะครับผม นี่ครับผมมาเลยนะครับมาเลยจิ้วจิ้วนะครับผมได้นะได้นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวมาวิ่งตามอยู่เขาวิ่งตามเราอยู่ ฟึบ ว้ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรอไอ้ตัวขีดเต็มนะ Fury Meter เต็มนะผมจะแปลงเป็นมังกรอีกทีหนึ่งนะ แล้วเรามาดูกันว่ามังกรนี้ คือ skill อ่ะสาม skill เนี้ยสุดท้ายคือ skill เอ่อ mastery สองร้อยห้าสิบตรงเนี้ยตัว C อ่ะ skill C นะครับผม คือมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆ แล้วก็เป็น skill ในการฟาร์มดีมากๆเลยนะครับผม มาดูความอลังการอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรากดแปลงร่างก่อน เออเราจะกด skill F ไม่ได้นะครับผม skill F ในการบินอย่างเดียวนะครับผม คราวนี้เราบินแล้วครับผม เราก็สามารถใช้ท่าที่โหดที่สุดได้ครับผมเราไปทำลายเมืองครับไอ้นี่มัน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 ดักตีเราอยู่มันดักตีเรา เอาเมาส์เล็งไว้อย่างนี้ <laughs> ตายได้แกระเบิดพิฆาต พื้นโลกแตกครับผมตอนนี้พื้นโลกแตกแล้ว สุดจัดนะครับผมสุดยอดเลยนะครับผมแล้วก็ skill ที่หนึ่งครับผม ปุ๊บ ไอ้ skill เออหนึ่งยิงไปเลยนะครับผมมันยังไม่ตายครับผมยังไม่ตาย ตามด้วย skill นี่ครับผม ยิงไปน่าจะไม่เหลือแล้วครับผม เจอขนาดนี้เรากดกลับล่างดีกว่าครับ สุดยอดเลยนะครับผม โอเคนะครับ เฮ้ยเฮ้ย หมัดมังกรหน่อยครับผมเรามาดูหมัดมังกรกันบ้างนะมังกรบริชนะครับผมบริชลมหายใจนะครับผมมังกรนะครับบริชแปลว่าลมหายใจ ถ้าผมสะกดผิดก็หรือหรือแปลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค นี่นี่นี่โคตรเท่อุ้ยตีตีเจ็บตีเจ็บเราดิโอ้โหหมัดสวย เฮ้ยเฮ้ยมันมีมันมีคาถามันมีคาถานินจา นี่นี่ครับผมนี่ครับผม ไอ้ดาบเลนโกคูนี่ผมไม่ได้ฟาร์มเลยเนาะดาบเลนโกคูไม่ได้ไปฟาร์มไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บงั้นโอเคนะครับผมเดี๋ยวขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวแปลงร่างให้ดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม เนี่ยในตอนท้ายคลิปนะครับผมจะแปลงร่างให้ดูแล้วมีโคลอสเซียมด้วยตรงนี้นะครับผม เขาว่าตรงนี้นะเป็นจุดเกาะแรกๆนะเป็นเกาะแรกๆของโลกใหม่นะครับผม แต่งตัวเป็นลูฟี่แล้วเรามาเล่นด้วยกันนะครับผมและยังมีอีกหลาย map นะตอนนี้ก็ขอแปลงร่างนะครับผมแปลงร่างให้ดูนะครับผม ปึ๊บแปลงสิเฮ้ยแปลง แปลงแล้วครับผมเราเป็นมังกรยิ่งใหญ่ครับผมมังกรที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ นี่บินขึ้นฟ้าไปเลยมังกรบินขึ้นฟ้า นี่เป็นไงครับผมสวยงามครับผม ไคโดครับผมไคโดมากเลยนะผมไคโดมากเลย เลยยิง ลงไปข้างล่าง นั่นเลยครับผม นี่ แตกหมดครับตรงนี้แตกหมดทำลายล้างโลกครับผม นั่นแหละครับ คราวนี้เราก็กด กลับร่างเดิมครับผม บินต่อได้อีกนะครับผมกลางปีกแล้วก็บินต่อได้อีกนะ ปึ๊บลงพื้นนะผมลงอย่างสวยงามนะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับกับเกม Roblox
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆและถ้าไม่อยากพลาดความสนุกก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ